เจ้าบ่จําเป็นต้องมาเฮ็ดให้เหตุส่วนแบบไขว้นะบ่ต้องไปเฮ็ดตามแต่ว่าเฮ็ดสิ่งที่เจ้าธนัดเฮ็ดสิ่งที่เจ้ามักแล้วก็ลุงมึงเฮ็ดบ่ต้องไปตกอยู่ในวงจรเดิมๆหรือว่าไปตกอยู่กับดักที่ว่าแบบบ่กล้าตัดสินใจเฮ็ดอันไรอันหนึ่งั่นนะบางทีถา้าเฮาอยู่จุๆดๆนั้นแล้วก็บ่แม่นตัวตนของเฮาหรือว่าบ่แม่นสิ่งที่เฮามักแล้วก็ต้องฝืนเด้อีบออก สบายดีสบายดีตอนเศร้าทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองอาค่าน้อยเนาะพบกับบรรยากาศเศร้าๆในวันทีหมอกปกคลุมส่วนของเฮาเนาะอีกบนานเนาะเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นมันก็อาจจะจางหายไปเนาะนี่บรรยากาศพอดีว่าเขาตื่นสามาเห็นหมอกไปว่าปกคลุมมดอ่ะนะงามอีหลีก็เลยท้ายให้ fc ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกันนี่คือบรรยากาศบ้านสวน เงียบอิลีเนาะเงียบจนได้ยินนเสียงใบไม้ลมกันพุ่นนะอยู่คนเดียวนี่คือการบำบัดอีกแบบหนึ่งเด้อแล้วก็อีกอย่างคือกําลังตัดยาซูบเนาะตัดบุหรี่นะทุกคนเนาะเพราะว่าคือที่จริงบบเล้เป็นคนซูบยาเด้ทุกคนเด้อบบเล้เป็นคนซูบบ่ได้ติดยาสซูบอันนะแต่่ามาติดสวงอันตอนเข่ามหาลัยปีสองนี่แหละเนาะเริ่มติดมา เออตอนนี้กําลังตัดอยู่กําลังสิตัดแล้วเดอ้อเห็นปะทองฝาเนาะสวยสดงดงามหมอกปกคลุมอ่ะนะก็เรียกว่าทายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเดอ้อนี่จะหวยหาเป็นอย่างอีกแล้วเนาะเท่านี้แหละชีวิตของเขาก็ความสุขก็อยุ่อ้อมมันจังเกาะเรื่อมมือซื้อ,อเพียงได้เฮ่หมองข่ำมันซื้อ,อนะ จริงๆชีวิตคนเฮากบบระบ่ได้ต้องการมีอย่างมากมายเนาะมีะปัจจัยสีย่างอาหารเครื่องนึ่งโฮมที่อยู่อาศัยมีดินสักแปลงเล็กๆแบบนี้แหละกายทำมาหากินเฮ็ดไทยเฮ็ดสวนนะเลี้ยงปักเลี้ยงท่องได้ก็ซ้ำนี้นแหละบ่ต้องไปห่วยหายไปอย่างพี่น้องเอ้ยนะบางคนเนาะบางคนห่วงว่าเดี๋ยวสันในวัยในวัยเกษียณเนาะในวันที่เฒ่ามาแล้วสิก,กินไมายังนะถ้าวา่าเฮาเฮ็ดอาชีพ เกษตรกรมันอย่างบบาละหลายหลายคนเนาะคนมัน,นเนาะก็จะคิดแบบนี้นะเพราะว่ารวมทั้งพอแม่ค่อยน้ำเนาะเมื่อก่อนนะออเนาะถ่กปะพอแม่ส่งไปเฮียนแล้วนะพอแม่ส่งไปเฮียนแท่นทีขเขาเสี่ยแท่นทีซีออกจากอาชีพแบบนี้นะยังกลับมาเฮ็ดอีนยัง,ยงนะตามตามความคิดของเขาด้ว่าสิก,กินไปนยังเท่ามานะซึ่งการที่พ่อแม่เขาคิดแบบนั้นก่อนย้อนว่าเขายัางจามพับเดิมเดิมเกี่ยวกับการเฮ็ดที่สวนของเขาเจ้าฮะนะ มันก็พิดได้จริงคือก็คิดคยคิดแบบนั้นคือกันเนาะในเมือก่อนเนาะเพราะว่าค่อยเห็นพอแม่เฮาเหตุใ้เห็ุส่วนเราตักได้ตักฝนตลอด่ะนะมันลําบากก็เลยว่าพยายามออกจากบ้านไปหาไปตามหาสิ่งดีๆก็ในเมืองอ่ะนะสุดท้ายเฮามาสั่งสามาตีราคากันเบิ่งแล้วเนาะสําหรับข่อยมันบ่มาะแกกันอยู่ในเมืองอยู่ในห้องแอร์นะข่อยมักแบบนี้หลายกว่าเพราะว่าอยู่ในเมืองมันจะมีขออเขตเนาะถึงจะอยู่ห้องแอร์ห้องไม่ยังก็จริงแต่ว่ามันมีกรอบของมันอ่นะเฮา วิธีการคิดของเขาคนข้างบดเซรีเหนไดเขาก็เรียกว่าบดหมักเนะาะมักแบบนี้ไลฟ์สไตล์แบบน,แบบนี้หลายกว่า,าเนะากนกะาาก,ก็เรียกว่ากลับมาเนาะที่จริงพวกว่าอาชีพกันกษตรหรือว่าอาชีพไม่อย่างก็เลี้ยวแต่เนาะถ้าวา่าเขามีกันวางแผนที่ดียวนะมันก็สามารถได้ว่ากเกษียณได้คือกันเนาะคือบดตรงท่าฮอดหกสิบดอกค่อยคิดบ้านนะสำหรับค่อยเด้อยค่อยพวกคิดว่าซีเฮ็ดซีเฮ็ดเวียรฮอดหกสิบห้าสิบหกสิบดอกก็ว่า,วาหลายสุดกว่าประมาณสี่สิบห้าสิสี่สิบห้าห้าสิบจานเนาะ อันนี้ก็น่าจะก็เกษียณได้แล้วนะเนื่องจากว่าย้อนเนี้ยคืออย่างที่บอกไปตาเฮาถ้าเฮา,า,ามีกันวางแผนที่ดีสมมติสมตสมติเนาะสมมติถ้าเป็นกเกษตรินะครึ่งกเกษตรเหรอครึ่งไบบว่าถ้ามาหากินไปน้ำนำ้าเท่ารับข่อยเนาะเป็นแนววิธีการกินสไตล์แบบไปรุ่นไปรุ่นในปัจจุบันนี้หลายก่อนนะสมมติเนาะถ้าว่า,าเขายเกษียณไว้ไว้สีนะ่สิบห้าสิบตินะปุูกต้นไม้มีอย่างก็แล้วแต่เนานะต้นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะ อย่างเส้นอย่างพะราบอสผู้กหญจากสามสีเฮตตาเนาะสามสีพันต้นก็สามารถเกษียณได้ขึ้นกันเพราะว่าราคาค่อนข้างดีแล้วก็เป็นพืชที่เขาตลาดต้องการตลาดโลกเนาะต้องการตลอดนะสำหรับอย่างพะราเนาะมันมีราคาตลอดผะวเฮาในน้ำใส่จักอันสิ่งที่ผลิตมาจากอย่างพาราเดีค่อนข้างไล่ขึ้นกันเลยไล่ยังทีเฮาเห็ดเนาะอย่างรถเบอหรือว่าไล่ไล่ยังในอันชีวิตประจำวันทีเฮาเคยใส่กันอยู่เนาะพอรุ่นได้มาจากอย่างพะราหรือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอันหนึ่งที่ต้องกันเนาะ เองนะเขาติดจินนะปลูกอย่างพะละไว้จักสามสี่พันเฮ็ดสามสี่พันต้นนะว่าเป็ไงเนาะก็สามารถอยู่ได้แล้วคือกันเดอร์เขาเห็นสภาพปัจจุบันนี้ที่ในหมู่บ้านนี้เองเนาะเขาปลูกไว้าจักหนึ่งพันต้นเขาก็สามารถอยู่ได้เนะาะก็ตกไปปัาดเองหลายอย่างนะจ้างเขาปานะ้ดเนาะแล้วก็หรือว่าหาแบงค์เคิงกันก็ได้นะบัสพอได้ตัวนี้หรอว่าแต่ล่นะลา,ย,ลาย,ยังเขาลงทุนไว้ได้ณนะตอนนี้ตอนยังนมยังน้อยยังตอนมีเฮื่อมีแห้งแบบนี้นะเขาสามารถลงทุนได้ ท่าบาอย่างที่บอกไปถ่าบ่าเขามีกันต้องแผนที่ดินี่บอกมีปัญหามีอย่างขึ้นกันเนาะบัว่าได้อาชซีพบใหแล้วแต่เนาะอย่างที่ค่อยบอกไปเนาะคือค่อยเป็นคนมักลงทุนในที่ด yes mm ินบอกจริงเนาะเป็นคนมักมักดินหลายเนื่องจากว่าเขาเคยมีนะบขกเคยมีเคยมีก่อนอย่างที่บอกไปเคยมีแต่มันกับโบลายนะเขาเคยมีอยู่ถ่าไปคือเบิ้งคลิปเขาเขาเคยอธิบายอยู่เคยมีตัวโบลายแลลวกะในวันที่เขาเรียกว่า มีเหือมีแห,งห้งหาเงินหาทองพอได้ได้ก็เออตาเป็นไปได้ก็ไปลงทุนซื้อที่ดินเป็นอย่างแล้วก็อย่างพาราคุยกับุ๊กไปคือกันเนาะบุ๊กไบ้บนอืน่นถาไปเคยเบิ่งคลิปก็ปีก่ายนี่ก็คเคยทายให้ทุกคนได้เบิ่งกันอย่างพารากับปุ๊กเลยว่าปีหน้านี้เนาะแผนปีหน้าค่อยๆลงทุนตามแผนเนี่ยค่อยยักเลี้ยงพวกยเห็ดฟ้ามหมูนะฟ้าหมูเพราะว่าปลานี่เห็นบ่ปลาค่อนข้างอุงดมสมบูรณ์มันมีนอไม้ลายแล้วก็มีมีต้นกล้วยมีอย่างายนะอยู่ปลาน่ะ เอาซิเลีียงแบบธรรมชาติออร์แกนิกออร์แกนิกเลยนะก็เลยว่าเอาซีลองทดลองอันเห็ดฟาร์มแดนเนาะจริงๆแค่เลียงเรียงมุ้งว่าไปพร้อม,นะมเนาะงัวแต่บจบูฮู้ว่าสิเป็นยังไงเอาจุดนักๆอาซิเลี้ยงไซอันหมูนี้แล้วก็ซิปุ๊กปีหน้าในซีปุ๊กอย่างปลาเพิ่มเติมเนาะซิปุ๊กอย่างพลาเพิ่มเติมนี้อันนี้ก็อีกพันไปอีกไปมันเก้าปีสิบปีก็น่าจะได้เลยเด้์จะปลาดได้แล้วสำหรับอย่างพาราก็ได้ถ้าว่าปุ๊บปีหน้าปีนี้นะ,นะฮะ หรือว่ากันเรี้ยงงัวเรี่ยงหมูมีนยังก็ดีคือกันเนาคืออย่างที่ค่อยบ็อกไปเนาะถ้าเฮาลงทืนนะลงทื้นปีนี้อีกปีสองปีมันก็เห็นผลเด้เห็นผลเขาก็ถา้าเขาก็เอากําไรจากจุดนั้นก็ไปลงทืนเฮ็ดอื่นต่อนะมันก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปผ่านไปเกาปีาปาปส0ปีก่อนหน้าจะกเกษียณได้คือกันได้เนาะอันนี้ก็ขึ้นกับมุมมองของคนเราขึ้นกับขึ้นกับกันตัดสินใจคนตัวเองหลายก็ว่าเฮา่าให้ชีวิตเฮาเป็นแบบใดในอีก สิบปีสองปีข้างหน้านะมันก็ขึ้นกับเพราะเหตุเดยเปนบอ่อันนี้หวังว่าหลายๆคนจะหูจักอยู่เดียวแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว,ว่าวัยรุ่นสมัยนี้แปลว่าการตัดสินใจคนขังแปลว่าย่านย่านกลัวเนื่องจางว่าอย่างที่คอยบอกไปแหละผู้ใดก็ย่ยานรวมทางค่อยน้านะแต่ว่าชีวิตมากกมันอันใดที่คือขึ้นกับเฮ้าหลายก็เนะาะมามักแบบใดกก็เหตุแบบนั้นเอาสุดคนใดบลต้องไปตามกระแสหรือว่าบลกต้องตามค่อยอย่างที่คอยบอกไปบล็ต้องตามเนานะ ถาว่าใจเขาบอกมักแท้ๆนี้เ็ดุยังกับมันอันนั้นเนาะึ้นกับเขาหลายกว่านะถ้าเขามักสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันก็เขาสามารถอยู่ได้นะอยู่อยู่กับมันได้นะมันก็จะเป็นกันดีเลยทุกคนทางที่ดีที่สุดนี้พยายาม,ยามค้นหาตัวเองให้พบเนาะสำหรับวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะโดยเฉพาะพี่นอ้องอาข้าเขาเนางหลายคนจบมาจบมากับบกุกกากลับมาเลยเพราะว่าขาก็ซีคือว่าความจริงว่าเวลจะเป็นกันโจมตีแหละในการฮับและสักส้นหลายนี้ ใบรุ่นเล้าเนาะจะมักกันแบบว่บเา,เาเหตุรัสการเห็ดน้ำรัดอ่ะนะเห็ดน้ำพักลัดอ่ะนะเขาค่อนขังมากเพราะว่าเป็นจิตซ้ำนึกที่เขาปุ๊กฝังไว้แบบรุ่นพอรุ่นแม่เขาปุูกฟังว่าเออเฮียนสูงสูงเด้อลูกแล้วก็ไปเป็นเจ้านายคนอ่ะนะไปเป็นเจ้าเป็นนายคนอ่ะนะไปอยู่ห้องแอร์นี่เขาติดเขาแบบ,บว่ามีกันปุ๊กฟังกันแบบนี้เด้เหมือนเหมือนกับว่าฟังตะวันตกตีตกขาปุูกฝังกันเมื่อประมาณสี่สิบห้าสิบปีก่อน นาะหรือว่าร้อยร้อยปีก่อนเนาะวิธีการคิดของคนลาวยังเป็นแบบนี้เนาะยังตกอยู่กับดักเดิมๆนะซึ่งเฮาก็บอกไปแล้วว่าบดได้เป็นกันจมตีเมียงแต่ยังไแต่ว่าเฮาซีอธิบายให้เห็นภาพรวมของการเฮ็ดเวียงน้ำผักลัดทางฟังเลาาเด้อฟังล่านี่คาตอบแทนค่องค่อนข้างหรือว่าเหมาะสมกับความเป็นจริงนนั้นคือเงินเดือนทั่วๆไปติ่จบปริญญาตีมาเนาะประมาณท่าว่าได้รัฐต่ก่อนไหด้เนาะถ้าได้รัดแล้วประมาณ ตกอยู่ประมาณล้านตายล้านห้านี่เราล้านห้าตอนนี้เงินเงินกีบเฟอร์ก็ประมาณสามสี่พันบาทต่อเดือนเนี่ยมันซือยู่ได้บ่เนนะะาะเพราะว่าขาค่างซีก็ค่อนข้างแพงปัจจุบันนี้มันบ่เหมาะสมกับความเป็นจริงนะนะแล้วก็บ่หมายความว่าจบปิญญาตีมาแล้วจะซสิได้เงินล้านห้ากีบเลยว่แมนเด้อตอนนี้ค่อนข้างยากเห็นเวียกเนาะก่อนซีได้เงินเดือนล้านห้าเนาต้องใส่เวลาอาสาเป็นอา,าสาสมัครนะบ่าามีเงินเดือนเนาะว่า เฮ็ดเวียกฟรีเนาะประมาณ4ีหปีถึงจะได้เนาะบางคนก็เป็นสิปีก็มีบบได้เนาะก็เรียกว่าเสียเวลาไปเนาะคือเสียเวลาไปเป็น9ปี10ปีนะถ้าเฮ้ามาลงมือเฮ็ดจริงจังกับเวียกตัวเองเรียกว่าสิ่งที่เฮ้ามักเนาะตามหาสิ่งนี้เฮ้ามักแล้วก็ลุยกับม,มันเต็มทีเป็นเวลา4ีหปีนี่ก็ว่ามันก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพื้นฐานชีวิตของเฮ้าได้เลยลทีเดียวเนาะคือมันขึ้นกับแบบมุมมองของเฮาหลายกว่า คือคอยพยายามไบว่าเป็นแบบย่างให้ครอบครัวค่อยอยูเนาะคือเพราะว่าครอบครัวก็วมีหลายคนมีเอย้ยมีไอ้มีน้องมีอย่างไรหลายคนเนาะเขายังโบกาตัดสินใจเนาะคือบอม่อมหร่เขา่าการเฮดกรเกษตเนาะต้องว่าต้องโจนต้องทุกตะลอดไปนะมันขึ้นกับวิธีการวางแผนของเฮาดีคือเจ้าแต่ละปีเจ้าต้องเฮดเฮดไทย่ังเดียวเฮดไอย่ังเดียวไซสเข้ายังเดียว,ยยว,ยยวผลหับผล,ผล,ผลที่ได้มันก็คือเกาเนาะได้เข้าจากสี่ห้าตนเนาะไปใครประมาณสองสามตนเนาะได้เงินจากเกาล้านสิบล้านเน่ะมันเกิด สิเป็นวงจรเดิมๆอยู่ถ้ขันาจะบ่บเปียนนะเขาไปพยายามอธิบายให้ทางอันไอ้เคยเขาเอ้ยเขาไอ้ฮูดเนาะถ่าว่ายักลบแล้ลดพุ่นนะสมมติเขาเฮ็ดไทยปีหนึ่งบ่ตามก็สองสามสองสามเฮกตาร์สามสี่เฮกตาร์ต่อปีเด้เขาเฮดไทยเนาะถ้าเขาเปลี่ยนจากกัน็ดปลูกข้าวนะปลูกเป็นพวกมักเพชรเมียงรืเว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแบบว่าระยะสั้นที่สามารถขายได้ในแต่ปี ทั้งที่ดีที่สุดค่อยแนะนำให้เขาปลูมกมะเพ็ดเนาะเพราะว่ามะเพ็ดนี่ตลาดตลาดมีราขาค่อนข้างสูงต้องการต้องการสูงอ่ะนะ่พนาะเนาะวัวผู้มีแต่ผู้กินผู้ผลิตบ่ค่อยมีนะยังหล,ยลายๆยังยังเอาน้ำมาเขาน้ำเข้ามาจากจีนยังมีนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาปลูกเพ็ดสมมุตินะค่อยอธิบายให้ทั้งไอ้เคยกับเอ้ยเขาบอกเอ้ยเขาเนาะว่าสมมุติถ้าเจ้าเฮดไทในปีหนึ่งได้ประมาณได้ได้เขาเพืออประมาณหาหกเพ็ดหาหกตันเนาะหาหกต้นนะน,นะ แล้วก็ไปขายได้ตดนหนึ่งประมาณสล้านไยกรีบนี่แหละก็ในประมาณสิบปลายล้านกีบได้ป่ะถ้าเจ้าเห็ดมักเพชรเนาะมักเพชรนี่ตนหนึ่งประมาณตกอยู่ประมาณห้าสิบล้านกีบเด้ต้นหนึ่งต้นเนาะมักเพชรแห้งเนาะก็สามารถอยู่ได้อันนะั้นพี่ได้เพียงหนึ่งต้นก็จะได้เรืออันเขาเห็ดเข่าประมาณห้าหกเห็ดห้าหกต้นอันนัคือถ้าเห็ดจรงิงจรงิจรงจงังมันซีบรได้เต็หนึ่งต้นทำนองมักเพชรเด,ด้่ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่ามันเป็นเพรยว่าตาค่อนข้าง อุดมสมบูรณ์นะนเขาทางป่าได้เห็ดอันเห็ดส่วนก็ได้เห็ดไห้เห็ดส่วนก็ได้แต่ก็มันพื้นที่ดินค่อนข้างดีดีเนาะปุ๊กมีเงาขึ้นนะก็เลยว่าน่าจะดีบอกถ้าถ้าว่าจะเปลี่ยนนะะบอกเขาอยู่พยายามเพราะว่าเขาเห็ดไทยเห็ดไทยเห็ดส่วนมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนงคือเก่าบ่ไปใส่เนาะเพราะว่าเขาเห็ดแต่สซิงเดิมเดิมนะแต่ว่าอยากได้พื้นที่ได้รับแต่ว่าแตกตตังแต่น่าจะเป็นไปบบได้เนาะเขาเห็ด ปีนี้เฮ็ดแบบนี้ปีหน้าก็จะได้อันพุ่นฮับมันก็จะคือเก่า่นะพยายามอธิบายหเห็นภาพแล้วก็พยายามเฮ็ดแบบเป็นแบบยั้งให้กขาเบิง่งว่าเออสามารถดูรดได้บอกคือปีนี้เอาก็บ่วด้เฮ็ดไทเนาะแต่ก็เสียให้เขาเบิง่งเอาสามารถยูได้บอลนะเป็นกันเป็นแบบยัง้งเป็นแบบยั้งให้เขาเบิง่งเนาะทดลองให้เขาเห็นก่อนเขาจึงจะกล้าลงมือไว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะโอเคโอเคทุกคนฟนังไว้เนาะเป็นคติเตือนใจเนาะบ่ว่าจะเฮ็ดอาชีพใดก็แล้วแต่เนาะท้าเฮามีกันวางแผนดีมันก็น จะ,กะเกษียณได้คือกันเด้อเจ,จ้าบ่จําเป็นต้องมาเฮ็ดให้เฮ็ดสวนแบบไข่นะบ่ต้องไปเฮ็ดตามแต่ว่าเฮ็ดสิ่งที่เจ้าถนัดเฮ็ดสิ่งที่เจา้ามักแล้วก็ลุงมึงเฮ็ดนะบ่ต้องไปตกอยู่ในวงจรเดิมๆหรือว่าไปตกอยู่กับดักที่ว่าแบบบ่กล้าตัดสินใจเฮ็ดอันใดอันหนึ่งนะนะบางทีถา้าเฮาอยู่จุๆดๆนั้นแล้วก็บ่แม่นตัวตนของเฮาหรือว่าบ่แม่นสินน่งที่เฮามักแล้วบ่ต้องฝืนเะด้อหีบออกมาเนาะหีบตัดสินใจออกมาเราไปเฮ็ดสิ่งที่เฮามักไปสั่งสิ่งที่เฮามักเนาะ โอเคโอเคฟากไว้เป็นคลิปบ้านๆเนอะอยู่สวนบรรยากาศดีก็เรยว่าเายียดเวลานี้มาชมให้เอฟซีทุกคนได้ฟังกันเนอะโอเคเจอก,กันในคลิปหน้าทุกคนสบายดี